เรื่องดี ๆ กับปตท
บริษัทสานพลังวิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัด ร่วมมือกับกลุ่มปตทเดินหน้าโครงการสานพลังร่วมกับ PTT Group Young Socialpreneur Hackathon เฟ้นหาไอเดียใหม่ๆ เพื่อพัฒนานวัตกรรมทางธุรกิจ มุ่งเสริมความเข้มแข็งให้ชุมชน พัฒนาสังคมและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน ชิงรางวัลรวมมูลค่ากว่า ห้าแสนสี่หมื่น บาท ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาด้วยวิสัยทัศน์และนโยบายการทำงานด้านสังคมและความยั่งยืนนั้น กลุ่มปตท.ได้ตระหนักและเล็งเห็นถึงความสำคัญของการพัฒนาประเทศ โดยให้การสนับสนุนมาอย่างต่อเนื่องก็คือ การจัดทำวิสาหกิจเพื่อสังคม เพื่อสร้างรายได้ให้ชุมชน ควบคู่ไปกับการแก้ไขปัญหาและยกระดับความเป็นอยู่ของสังคมอย่างยั่งยืน โครงการนี้นอกเหนือจากทุกคนจะได้มีโอกาสฝึกฝีมือ และแสดงออกถึงความคิดสร้างสรรค์ที่ตัวเองมีอยู่แล้ว เหนือสิ่งอื่นใดคือไอเดียดีๆ ถ้าได้นำไปใช้ เชื่อว่าผลลัพธ์ที่จะเกิดแก่สังคมและสิ่งแวดล้อม ก็จะยิ่งเป็นตัวคูณมหาศาล สอดคล้องกับชื่อโครงการครับ
ปตท.มุ่งมั่น ตั้งใจ ดูแลสังคม